เจาะทุกจุดเด่นของ เอ็ม จี ห้า สวยล้ำสปอร์ตคูเป้ในราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ไปดูกันเลยค่ะ และรุ่นที่เรานำเสนอในตอนนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นตัวรองท็อปไปชมกันเลย ห้า จุดเด่นของ เอ็ม จี ห้า ดีสเบรกสี่ล้อ มาพร้อมระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส พร้อมระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี และระบบเสริมแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ อี บี เอ นะคะ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วในทุกรุ่น และรุ่นนี้ยังได้เบรกมือไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ จุดที่สอง พื้นที่ภายในห้องโดยสารที่กว้างนั่งสบาย มีพื้นที่เหนือศีรษะสูงโปร่ง พร้อมตกแต่งสไตล์สปอร์ตพรีเมียม ภายในก็จะได้เป็นเบาะหนังสีแดงดำนะคะ เป็นสีทูโทน เบาะคนขับได้เบาะปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง และวัสดุภายในนะคะ เป็นแบบ soft touch พร้อมแอร์ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ มีให้ทุกรุ่นเลย และจุดเด่นจุดที่สามนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว และหน้าจอคอนโซลกลางขนาด สิบ นิ้วค่ะ ที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ และยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยนะคะ ในรุ่นนี้ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาจะมีทั้งหมด สอง รุ่นนะคะ จะเป็นรุ่นรองท็อปและตัวท็อปค่ะ ส่วนตัวเริ่มนะคะ ก็จะได้แค่เซ็นเซอร์ สาม จุดพร้อมกล้องถอยหลังค่ะ แสดงผลตรงหน้าจอได้เลย พวงมาลัยของ เอ็ม จี ห้า นะคะ ก็จะได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาเลยนะคะ ในทุกรุ่น และพร้อมปุ่ม push start นะคะ ในทุกรุ่นเลย พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ จะมีในรุ่นรองท็อปและรุ่นท็อปเท่านั้นค่ะ และส่วนจุดเด่นจุดที่สี่ของ เอ็ม จี ห้า ไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี และระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ในทุกรุ่น และหลังคาซันรูฟค่ะ จะมีอยู่แค่สองรุ่นค่ะ รุ่นรองท็อปและท็อป และจุดเด่นจุดที่ห้าของ เอ็ม จี ห้า ให้ความสนุกในการขับขี่ เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ ซี วี ที แปด สปีด ในราคาเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น D พัทสีแดงคันนี้เลยค่ะ สำหรับ เอ็ม จี ห้า มีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อย แบ่งออกเป็นรุ่น D ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และรุ่น D พัทราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นที่เรานำเสนออยู่ตอนนี้ และสุดท้ายคือรุ่น X ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เอ็ม จี ชัยภูมิให้ทดลองขับฟรีนะคะ สนใจเข้ามาเลยที่โชว์รูม เอ็ม จี ชัยภูมิ คิดจะออกรถคิดถึงเซลโบนะคะ โทรเลย ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ค่ะ แล้วพบกันที่โชว์รูมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย